หน้าเพิ่ม
สี่
ข้างหลังเพิ่ม
สอง
ข้างหน้าก็เพิ่ม
ห้า
ข้างหลังก็เพิ่ม
ห้า
ข้างหน้าก็ลด
หนึ่ง
ข้างหลังก็ลด
สอง
ตอบว่า
แปดกับห้า
เก่งมากลูก 8 5 ข้อต่อไป เขียนลูกคิดก่อน เขียนลูกคิดก่อนนะคะ หลักข้างหน้าเพิ่ม
เจ็ด
หลักข้างหลังเพิ่ม
แปด
ข้างหน้าเพิ่ม
11
ข้างหลังเพิ่ม
หนึ่ง
ข้างหน้าลด
ข้างหน้าลดห้า
ข้างหลังลด
ศูนย์
ตอบว่า
สามกับเก้า
3 9 เก่งมากค่ะ ข้อต่อไป เขียนลูกคิดก่อนนะคะ หลักข้างหน้าเพิ่ม
หก
ข้างหลังเพิ่ม
สี่
ข้างหน้าลด
หนึ่ง
ข้างหลังลด
สอง
ข้างหน้าเพิ่ม
ข้างหน้าเพิ่มสอง
ข้างหลังเพิ่ม
ห้า
ตอบว่า
เจ็ดกับเจ็ด
7 กับ 7 เขียนหลักข้างหน้าก่อนนะ อันนี้เฟิร์สตี้ตัดเบาๆนะ เดี๋ยวผิดเรื่อง หลักข้างหน้าเพิ่ม
เจ็ด
หลักข้างหลังเพิ่ม
หลักข้างหลังเพิ่มเจ็ด
หลักข้างหน้าลด
สอง
หลักข้างหลังลด
สอง
หลักข้างหน้าเพิ่ม
สอง
หลักข้างหลังเพิ่ม
เพิ่มสี่
ตอบว่า
ตอบว่าเจ็ดกับเก้า
7 9 เก่งมากค่ะ หลักข้างหน้าเพิ่ม
หลักข้างหน้าเพิ่มสาม
หลักข้างหลังเพิ่ม หลักข้างหน้าเพิ่ม
ห้า
หลักข้างหลังเพิ่ม
หก
หลักข้างหน้าลด
สาม
หลักข้างหลังลด
หนึ่ง
ตอบว่า
ห้ากับเจ็ด
5 กับ 7 เก่งมากค่ะ